กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันที่เหตุการณ์นะคะเป็นการรวมตัวนะคะของน้องๆกระเทยไทยหรือว่าเหล่านางฟ้านะคะทั้งประเทศกันเลยทีเดียวนะคะเผด็จศึกนะคะกระเทยปิ่นนะคะคุณผู้ชมขาปากดีนะคะในโลกโซเชียลนะคะมาเจอของจริงเจอส้นตีนจริงๆนี่นะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าข่าวต่อไปนะคะนี่เลยสปอนเซอร์ของเรานะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลลึกถึงขั้นเซลล์เลยทีเดียวนะคะเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะแล้วก็เซลล์ที่มันจะต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บและมันสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยมันก็ต้องได้รับการบำรุงและก็ดูแลด้วยด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค มีภูคาและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะช่วยดูแลทำให้เซลล์ของเรากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองนะคะอ่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะก็มีกระเทยหลายคนนะคะที่เป็นกระเทยระดับเน็ตไอดอลกระเทยซุปเปอร์สตาร์กระเทยนางงามเห็นว่าจะมาลง MissFabulousThailand ด้วยนะคะเป็นสาวจากทางภาคใต้นะคะเป็นสาวจากทางภาคใต้เพราะทางภาคใต้มีสิบสี่จังหวัดจังหวัดอื่นเขาไม่เห็นเดือดร้อนเลยมีจังหวัดเดียวที่เดือดร้อนนะคะอ่ะนั่นก็คือเมญ่านะคะสันสันนั่นเองค่ะรองหนึ่งมิสฟ้าบุญเลิศนะคุณผู้ชมนะคะเขาบอกแต่งกลอนนะคะศึกกระเทยคราวนี้นะคะมาล้วงคองูเห่านะคะกูว่าไม่ใช่งูเห่าอย่างเดียวนั่นน่าจะเป็นงูบองหลานะคะเมญ่าซันซันนะคะสาวประเภทสองเจ้าของตำแหน่งนะคะ MissFabulousThailand แล้วก็รองอันดับหนึ่งนะมิสฟ้าบุญเลิศนะคะเขาบอกว่าก็ได้ออกมาร้องพงร้องเพลงใช่ไหมลันเรามีคลิปไหม มีไหมเรามีไหม จริงๆรันน่าจะเปิดก่อนให้เขาดูกันนะ อ๋อเหรอ นะคะอ่ะในกลอนดังกล่าวเขาบอกว่ามึงให้กูอ่านกลอนด้วยนะโอ้โหอ่านยากด้วยนะคะสี่มีนาจารึกศึกคราวนี้เราเป็นคนพื้นที่ไม่หนีหาย มาล้วงคองูเห่ามึงต้องใดมึงมึงต้องใดนะคะเออนะคะ ไม่ต้องทำเขินอายมึงลงมาก็คือเขานอนบนโรงแรมเนาะแล้วเราก็เรียกปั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 กนะคะมาบูไฮปัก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 ให้ลงมานะคะสุขุมวิทสิบเอ็ด เจ็ดร้อยหมัดนะคะสารพัดตัวแม่พร้อม อะไรเนี่ยแหล่หมาเหรออีปักปัก ปักปักเป็นอาหารฟิลิปปินส์เป็นพื้นเมืองที่เอาขยะนะคะขยะหมดอายุเอามาล้างแล้วก็มาปรุงใหม่นะคะอีปักปักทำมั่นไร้น้ำยาหล่อนได้กินน้ำตาทุกคราไป power bank เตรียมไว้ให้เสร็จสับห้ามให้ดับกลางทางนะแม่จ๋าสามสิบเปอร์ที่เหลือพอเยียวยา โซนนานาเป็นของแม่อย่าไปยอมนะคะอ่ะนะคะเมญ่าซันซันรองอันดับหนึ่งนะคะสาวใต้นะคะรองอันดับหนึ่งนะคะมิสฟ้าบุญเลิศเวทีระดับ international นะคะเออนะคะนี่แหละค่ะพร้อมบอกว่ากลอนนี้แต่งขึ้นเพื่อให้เป็นกำลังใจและถวายแด่แม่แม่เนื่องในโอกาสนะคะสี่มีนาวาระกระเทยแห่งชาตินั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเมญ่าซันซันจบไปนะคะอีกหนึ่งคนนะคะที่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากระแสมาที่ไหนเนี่ยก็เป็นผู้กำกับมือดีมือทองที่จะต้องเรียกกระเทยมารวมตัวเพื่อที่จะถ่ายหนังนะคะนั่นก็คือหอแต๋วแตกใช่ไหมหอแต๋วแตกนะคะแหวกสุขุมวิทเหรอนะคะ แม่พจน์หรือพี่พจน์นะคะจัดให้รับสมัครกระเทยห้าสิบคนนะคะแล้วก็เพื่อถ่ายทำหอแต๋วแตกนั่นเองนะคะจากกรณีเนี่ยนะคะวันกระเทยผ่านศึกนะคะที่มีกระเทยมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายที่สุขุมวิทสิบเอ็ดนะคะรอเคลียร์กระเทยปิ่นนะคะที่ทำตัวเป็นมาเฟียนะคะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาพื้นที่เพื่อระงับเหตุนะคะแต่เขาระงับไม่ทันแล้วเพราะเขาโดนส้นตีนไปเยอะมากล่าสุดผู้กำกับดังอย่างแม่พจน์หรือพี่พจน์นะคะได้ออกมาโพสต์ว่าห้าห้าห้าหอแต๋วแตกภาคสิบเอ็ดพอดีเข้ากับสุขุมวิทสิบเอ็ดพอดีพอดีเลยนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะหอแต๋วแตกภาคนี้เนี่ยให้เสร็จก่อนอาทิตย์หน้าเข้าเข้าแล้วงานยากงานละเอียดต้องละเอียดนะคะหน่อยนะคะหอแต๋วแตกแหกสับปะเหร่อนั่นเองคุณผู้ชมนะคะรับสมัครน้องๆกระเทยสาวประเภทสองหรือกระเทยเนี่ยนะคะสิบ ห้าสิบคนนะคะเห็นว่าคนมาสมัครกันเยอะเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมขานะคะแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ก็หลายคนด้วยนะคะจากนั้นนะคะพี่พจน์ก็ได้โพสต์ภาพล่าสุดนะคะอีกว่าเพื่อกระเทยไทยเราทำได้ รอดูเลยนะในหอแต๋วแตกแหกสับแหกสับปะสับประโยชน์เหรอ และจะรู้ว่าพจน์ทำได้สมัครด่วนพูดจริงทำจริงนะนะคะโดยเขียนประกาศระบุว่ารับสมัครกระเทยใจกล้าห้าสิบคนหรือห้าสิบนางนะคะ ลงชื่อเบอร์โทรไว้เลยนะคะถ่ายคืนวันพุธที่หกนี้ก็คือพรุ่งนี้เนาะนะคะกล้าขอก็กล้าถ่ายเพิ่มนั่นเองของคุณผู้ชมขานะคะอ่ะน้องๆกระเทยคนไหนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์และมีความสามารถไปได้เลยนะคะหอแต๋วแตกนะคะของแม่พจน์นะคะกระเทยก็คงจะมีเหตุการณ์สุขุมวิทสิบเอ็ดมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นการยำบาทาสาลาเพื่อนปิ่นนะเพื่อนสาวเก่งในโลกโซเชียลในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเธอไม่เก่งนะคะคุณผู้ชมขาโดนส้นตีนเข้าไปตอนเช้ามืดรีบหนีกลับประเทศกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมขาเห็นว่าไปเปรี้ยวในประเทศไปแจ้งคงแจ้งความแจ้งก็ต้องแจ้งที่เมืองไทยนะคะไม่ต้องไปแจ้งที่บ้านมึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกายมีภูเขาและก็เกอร์ซิตินนะคะดูแลโรคภัยไข้เจ็บให้มันลดลงไปแล้วก็ให้มันหายด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานได้เช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทไม่ขายขายเพียง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ